สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋ามาทานข้าวกลางวันกันจ้าวันนี้แม่ทำเองนะคะเส้นหมี่ลูกชิ้นหมูค่ะเพื่อนๆจ๋าเส้นหมี่ลูกชิ้นหมูใส่น้ำเต้าเจี้ยวค่ะ เต้าเจี้ยวสูตรโบราณค่ะเพื่อนๆจ๋า ทำเองค่ะเพื่อนๆจ๋า ก็แห้งค่ะเพื่อนๆกึ่งออกแห้งๆฉ่ำๆอะค่ะเพื่อนๆจ๋า เส้นหมี่ลูกชิ้นหมูนะคะเพื่อนๆจ๋าใส่น้ำเต้าเจี้ยวสูตรโบราณ ลองดูว่าจะอร่อยไหมเพื่อนๆ ทำเองค่ะ ไม่รู้ว่าจะกินได้หรือกินไม่ได้เพื่อนๆจ๋านี่ เส้นหมี่ลูกชิ้นหมูค่ะเพื่อนๆจ๋านี่เส้นหมี่ลูกชิ้นหมูใส่น้ำเต้าเจี้ยวสูตรโบราณค่ะ เดี๋ยวลองชิมนะเพื่อนๆว่ากินได้ไหม อร่อย แม่ไปซื้อมาขวดนี้ในเซเว่นอร่อยดีเพื่อนๆเต้าเจี้ยวน้ำเต้าเจี้ยวเพื่อนๆจ๋า ก็คล้ายๆถ้าเราไม่คิดมากก็จะคล้ายๆเย็นตาโฟแห้ง แต่อันนี้เป็นลูกชิ้นหมูค่ะ เส้นหมี่ลูกชิ้นหมู ใส่น้ำเต้าเจี้ยวเอ๊ะมานั่งคิดว่าจะทานอะไรดีเอาของในบ้านที่เรามีอ่ะเพื่อนๆจ๋าแม่ซื้อลูกชิ้นหมูโลตัสมาใช่ไหมคะ แล้วก็ เส้นเราก็มีแล้วเต้าเจี้ยวเราก็มีแล้วเพื่อนๆจ๋าก็เลยเอามามิกซ์ใส่รวมกันกิน รสชาติก็อร่อยนะคะ ใช่ถ้าน้ำซุปอะไรพวกนี้แม่ใช้ของธงฟ้า ฟ้าไทย <laughs> พูดผิดไม่ใช่ธงฟ้าฟ้าไทยเพื่อนๆฉีกผักใส่ไปเลยนี่ โอ้โหเพื่อนๆฉ่ำๆมีอยู่แล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าผักนี่ เพื่อนเอามาให้ถุงเบลเลอร์เลยค่ะเพื่อนที่บ้านเพื่อนคุณพ่อเขาปลูกผักขายเพื่อนๆ ที่แม่เคยทำแล้วคุณพ่อเขาไม่ได้ทำกับเพื่อนแล้วเพราะอยู่ไกล ก็เลยเดินเหินเดินทางไปไม่สะดวก ทีนี้คุณพ่อเขาก็จะมาวิ่งไลน์แมนเอาเดี๋ยวนี้ วันไหนไม่มีโอคุณพ่อจะมาวิ่งไลน์แมนเพื่อนๆจ๋าเป็นอาชีพเสริมวันหนึ่งวิ่งประมาณ 3-4 ชั่วโมงหลังเลิกงานค่ะเพื่อนๆหาค่าข้าวค่ากับข้าว ส่วนแม่ก็รอที่ขายของนะคะเดี๋ยวแม่จองไว้แล้ววางเงินไว้หมดแล้ว รอถ้าที่ว่าง แม่ก็ขายได้เลย รอเขาย้ายออก จ้ะ รอเขาย้ายออกแม่ก็จะขายแม่ก็จะอัดคลิปไปด้วยนะคะขายแม่ขายเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆจ๋าขายยำค่ะขายยำไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะเพราะอุปกรณ์เรามีอยู่แล้วลงทุนแต่ของสด แม่จะขายยำนะคะเพื่อนๆจ๋า แม่วางมัดจำค่าที่ไปแล้วค่าจองนะแต่ไม่ได้วางเต็มราคา วางมัดจำไปก่อน นี่เพื่อนๆเส้นหมี่ลูกชิ้นหมูใส่น้ำเต้าเจี้ยว ใช่ไหมคะน้ำสุกี้สูตรโบราณเพื่อนๆแม่ขอโทษด้วยนะพูดผิดพูดถูกสมองรวนไปหมดเลยเส้นหมี่ลูกชิ้นหมูใส่น้ำสุกี้สูตรโบราณค่ะแม่ทานแบบแห้ง เพื่อนๆก็น่าทานอยู่นะ ลูกชิ้นหมูเรามีเส้นเรามีผักเรามี น้ำสุกี้เรามีเพื่อนๆจ๋า ทานกันได้เลยค่ะ อร่อย อร่อยเนาะ น้ำสุกี้อร่อยนะเพื่อนๆน่ะเพื่อนๆลองไปหาซื้อเอานะที่เซเว่นรสชาติเนี้ยสูตรเนี้ยอร่อยมาก แม่ซื้อมากินขวดที่2แล้วอะ สำหรับแม่ว่าอร่อย เบื่อกับข้าวเพื่อนๆจ๋า อร่อยเพื่อนๆ ใส่ผักสลัด ผักเรามี เส้นหมี่ลูกชิ้นหมูค่ะใส่น้ำสุกี้ใส่ผักสลัดค่ะ อร่อย ลูกชิ้นหมูค่ะ หิวเพื่อนๆกลางวันร้อนไม่ได้ออกไปไหน อะไรมีกินก็ทำกินเพื่อนๆจ๋า อร่อยดีเพื่อนๆ รสชาติกลมกล่อม เส้นหมี่ลูกชิ้นหมู ผักสลัด น้ำจิ้มสุกี้ค่ะ น้ำจิ้มที่แม่ใส่ น้ำจิ้มสุกี้ สูตรเต้าหู้ยี้ อร่อยจริงเพื่อนๆ เข้มข้น แค่นี้ก็อิ่มแล้วเพื่อนๆจ๋า เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ